ขึ้นแท่นเศรษฐีนีที่ดิน นางเอกดังควักกระเป๋ากว้านซื้อ เล็งทำที่พักตากอากาศ สวยและรวยมากจริงๆสำหรับเบลล่า ราณีที่เพิ่งควักกระเป๋าซื้อที่ดินผืนใหม่ ริมน้ำพื้นที่ 6 ไร่ ในจังหวัดนครนายกไปหยกๆ ซึ่งเบลล่าบอกชอบที่ริมน้ำอยู่แล้ว ใกล้เมืองเดินทางสะดวกด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนั้น แต่ก็คงไม่พ้นบ้านพักตากอากาศ กำลังเล็งๆอีกที่ที่จังหวัดนครพนม บ้านเกิดคุณแม่ อยากได้ที่ดินริมโขงก็เล็งไว้อยู่ ตอนนี้มีที่ซื้อไว้ ตอนนี้ก็ 3-4 จังหวัด เป็นการลงทุนเผื่ออนาคตด้วย แต่ก็จะเน้นไว้พักผ่อนมากกว่า โดยเฉพาะคุณยายที่ไม่ค่อยสบาย พอได้ไปอยู่ที่อากาศบริสุทธิ์แบบนั้น สุขภาพก็ดีขึ้นมาก เรียกว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเศรษฐีนีที่ดินไปเรียบร้อย